กินอะไรอ่ะ อืม นี่กินอะไร ขนมอะไร
ขนมสปาเกตตี้
อะไร
แบบนี้
ฟรุตตี้ทวิต อ่า แล้วอันนี้คือ ป๊าป๊าถักให้ ถักเป็นอะไรเป็นเปีย
ใช่มันเหมือน
กินทีเดียวสามรสชาติ
ใช่มันเหมือนรสชาติเลยอ่ะ
มีรสชาติอะไรมั่งเนี่ย มีรสชาติอะไรมั่งเนี่ย หืม มีอะไรมั่ง มีบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็แอปเปิล ใช่ไหม
แต่กินสตรอเบอรี่ไปหนึ่งอันแน่
รสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงเนี่ย กินสามรสชาติรวมกัน
อร่อย อร่อยมากอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ
อืม อร่อยมากไหม กินกินยังไงเนี่ย อืมหืมเหนียวไหม หาซื้อจากไหนเนี่ย
ไม่อยากขนม
หาซื้อได้ไหนเนี่ย
ถ้าที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ซองเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบบาท
ซองเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
ใช่ที่ไหนล่ะ ซองเท่าไหร่
สองร้อยหนึ่งบาท
สิบบาท
สิบบาท
ซองละสิบบาท หาซื้อได้ที่ 7-11 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ ป๊าป๊าซื้อมาให้น้องรดาเขา กินนะครับผม โอเค นะ โอเค งั้นแค่นี้นะ โอเค งั้นบ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบายอร่อยมาก อืม